ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรกิจการของสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในโอกาสที่ดำเนินกิจการครบ 25 ปีโดยทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสินค้า ภายในอาคารร้านค้าสหกรณ์ ทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับกิจการของสหกรณ์ ประกอบด้วยงานผสมเทียมกับการพัฒนาโคนม ระบบฐานข้อมูลโคนม การทำหญ้าหมักเป็นอาหารหยาบคุณภาพดี โครงการสระน้ำเพื่อการเกษตรขนาดเล็ก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและพระราชประสงค์ และทอดพระเนตรระบบเชื่อมโยงข้อมูลของกรมตรวจสหกรณ์ จากนั้นเสด็จเข้าโรงนมผงหนองโพ ทอดพระเนตรแผนที่แสดงพื้นที่การเลี้ยงโคนมของสมาชิกสหกรณ์ ห้องวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ห้องปฏิบัติการต่างๆ เสด็จไปทอดพระเนตรการผลิตนม UHT ห้องเก็บผลิตภัณฑ์นม โรงผลิตอาหารโคนม ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง